ก็สวัสดีครับผมนะครับมาพบกันเหมือนเดิม วันนี้ก็ ไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ มาสอนแต่ง skin Minecraft โหลดใน skin เอ่มอ่านอะไรอ่านไม่ออกนะ โหลดจาก Play Store นะครับผม ก็จะมาสอนแต่ง skin ในแนวของผมเองนะครับ วันนี้ผมก็จะไม่แต่งเยอะนะครับ ผมจะมาแต่งด้านหน้าเฉยๆนะครับ ก่อนเตรียมสีดำครับ ต้องขยายตาก่อนนะครับ จากตาตีๆเราต้องให้ตาโตครับ ผมก็แต่งในแนวของผมนะครับ เอา สีเนื้อผมก็ไม่มั่นใจอันไหนครับ แต่ผมใช้สีครับระบายครับ มันจะแตกต่างจากสีแรกครับ ผมเลยแนะนำให้ระบายหมดรอไว้ก่อนครับ เพราะไงเราก็หาสีเนื้อนี้ไม่เจออยู่แล้วครับ มันแต่งมันก็แต่งยากที่จริง ก็ สามารถโหลด skin ได้ก็จริงนะครับ แต่มันจะไม่มี skin เป็นของตัวเองนะครับ มันไม่ค่อยภาคภูมิใจเท่าไหร่ผมเลยแบบ ผมก็โหลดเป็นบางส่วนนั่นแหละ แต่ผม ผมไอ้นี่ไง ผมอยากวาดเองมากกว่า คนผมก็วาดไม่เป็นนะ ให้เพื่อนวาดนะ ในแนวของผม ผมจะวาดอย่างนี้ครับ ก็มาสามารถโหลดได้ในโทรศัพท์ถือมือนะครับ ถือมือ ไม่ใช่มือถือนะครับ ถือมือครับ เวอร์ชันของผมนะ โอเคครับ ได้แล้วครับ อย่างนี้ป่าวะ เออ งี้มั้ง เออ น่าจะใช่ครับ อืม ประมาณนี้แหละมั้ง นะครับ อืม โอเค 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 <laughs> อยู่แค่นี้แหละครับ ต่อไปก็ให้ลงเสื้อครับ ผมจะมาทำสอนทำแค่ด้านหน้านะฮะ ปกติผมจะทำเสื้อแขนยาวนะครับ แต่วันนี้ไม่ดีกว่านะ จะมาทำแค่ด้านหน้านะ แต่จริงๆมันต้องทำด้านข้างด้วยนะ ปกติผมไม่ค่อยทำ อ๋อ ส่วนเกินครับ ส่วนเกินครับ คิดมากครับ คิดมากครับ ปกติผมไม่ค่อยทำแบบนี้นะครับ สีนะครับ ไอ้ผมว่ามันยาวไปนะ ลบหน่อยครับ ก็อย่างที่เห็นครับมันก็ทำยาก มันก็ไม่ได้ยากมากนะ แต่ก็ยากแหละครับ อืม โอเคครับ เป็นรูปเป็นร่างยังครับ อืม นี่ก็เป็นโซ่นะครับ เด็กแนวครับ ต้องมีโซ่ ประมาณนี้ป่าวะ ใช่ป่าวะ จำไม่ได้อะครับ มันไม่ใช่แบบนี้นะ <laughs> ผมก็ลืมครับ แต่แบบนี้ครับ เออ งี้แล้วกันนะครับ ผมจะมาสอนแค่เบื้องต้นนะฮะ โอ้ สี่นาทีแล้วนะครับ เสียงก่อสร้างหรือเปล่านะ โอ้โห ก่อสร้างตรงนี้ ปึ๊บ ประมาณนี้นะฮะ ใช่ป่าวะ น่าจะไม่ใช่อะ ใช่ ทำ skin มันก็ยากอยู่นะ ถามว่ายากไหมก็ยากนะฮะ แต่มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะฮะ ซึ่งก็ก๊อปเข้ามาเป็นบางส่วนนะครับ อย่าเรียกบางส่วนเกือบทุกส่วนเลยนะครับ แต่ชุดผมก็ ของผมก็ก๊อปเข้ามานะครับ ไอ้ด้านหลังยังไม่ได้ทาเลย ต้องบำรุงผิวครับ ต้องทาสีผิว อ้าว เอ้ย รูนี้ไม่ได้พี่วะ ได้ละ ทาไปหน่อยนึงนะครับ แค่นี้พอครับ เดี๋ยวท้ายหมดดีกว่า มันจะดูยังไงยังไงอยู่ นี่ก็เป็นแผ่นหลังของ เด็กนักเรียนของเรานะครับ ก็พอเห็นตอนแรกๆก็อาจจะดูมั่วๆนะครับ แต่ไม่ได้มั่วนะฮะ มันแค่ซั่วครับ อืม แต่งไปแต่งมาทุกท่านอาจจะทำได้ดีกว่าผมอยู่แล้วนะฮะ ผมก็ไม่ว่าตัวเองเก่งนะฮะ ผมก็เพิ่งแต่ง skin เป็นได้ไม่นานนะฮะ โอเคครับ ต่อไปก็อ๋อลืมลืม ลืมไปได้ไงเนี่ย อืม ส่วนโซ่ด้านหลังจะทำเป็นรูปแบบไหนก็ได้นะครับ แบบนี้ด้วยนะ ส่วนสัญลักษณ์ด้านหลังนะครับ ให้ทุกท่าน คิดเองเลยครับ ว่าจะอยู่สไตล์ไหน ถ้าแบบพี่เอ็มพี่กายก็ทำแบบนั้นก็ได้นะครับ ผมแบบเป็นรูปเหมือน creeper นะครับ ผมก็จะแต่งเองนะครับ โอเคนะครับ แผ่นหลังของเราครับ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับว่า อ๋อ อืม อันนี้ก็บนหัวนะครับเนี่ยครับ บนหัว บนหัวผมก็ไม่มีอะไรมากครับ ดำล้วนๆครับ ไม่มีขาวครับ ยังไม่แก่นะฮะ ดำไปหมดแล้วครับ แค่นี้ครับ ตรงนี้ก็ เอารูปแบบที่ท่านชอบแล้วกันนะครับ มันไม่มีสิทธิ์บังคับนะครับไอ้ตรงนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็น แบบยังไงล่ะ ฝ่างเท้ามั้ง ไม่รู้อะ ตอนนี้ก็แล้วแต่ที่ท่านชอบนะครับ ก็ไม่บังคับกันอยู่แล้ว นะฮะ จะเสร็จแล้วเชียว นี่ครับ skin แนวของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ แต่มันยังไม่สมบูรณ์นะครับ มันต้องกดไล่ๆเดียดูครับ เอา นี่ครับเพราะต้องหันข้างๆนี่ครับ ยังเห็นเป็นด้านนี้อยู่ครับ เราก็ต้องฝนไปครับ ผมจะค่อยทำที่หลังครับ แต่ทุกท่านต้องมองให้ละเอียดนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ ต้องทำให้มันเป็นแขนสีแบบเราครับ เอ้ยแต่ตรงนี้มันต้องเป็นสีขาวนะครับ แต่ผมยังไม่ทำแล้วกันนะ มันต้องเนียบครับ มันต้องไอ้ด้านบนตรงสีขาวมันก็ ไม่ได้ไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ ให้ทุกท่านไปแต่งให้สมบูรณ์กันเลยนะครับ อันนี้ผมมาสอนแค่เบื้องต้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ